ายแล้วมันก็ธรรมดา
สองร้อยร้อยกว่าบาททรงนี้เนาะ
ประมาณนั้นค่ะ
ครับ ผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้าน อยู่บ้านจาน
ของแม่รามนะคะ
อืมอำเภออำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง
ของแม่รามมือบุญรัก
เราก็ต้องระวังนำเนาะ
โอ้ยปักปวดเลยเด้น
อืม
อืม
นี่อุ้ยดกคักเนาะ
งามบ่
งามครับ
หมักใส่นี่
ส่ำนี้เฮาเฮาพอดีเก็บบ่
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่ที่ใส่
อันนี้พอดีเก็บ
อืมอืมพอดีเก็บนี่หมากมันสีใสใส
อืม อันเขียวๆนี่
เอาไว้ซะก่อน
เอาไว้ซะก่อน
อืม
อืม นี่ครับ พี่น้องเบิ่งแหน่ อำฮอดสวนครับ ผมพี่น้องนะ เอ้ยมุดมุงครับผม เห็นไหมครับ อ่าเข้ามาแล้วครับ พี่น้องเนี่ย อันนี้คือเป็น เป็นหมักท่านที่เพิ่น อ่าเก็บไว้นะครับ เก็บไว้คัดไว้แล้วเนาะ คัดไว้แล้วนะครับ เพื่อที่จะส่งขายครับพี่น้อง อันนี้เป็นหมองคัดนะครับเนี่ย โอ้เฮ็ดดีแห้งนะครับเนี่ยนะ ครับ อันนี้เขาเอิ้นเขาเอิ้นหมักท่านหยังก่อนฮะ
พุทรานมสด
พุทรานมสดเนาะ เนี่ยครับเอาเอาใจ ลูกส่ำใดจังสิพอเก็บเนี่ย ขนาดไหน หรือว่าเฮา
เอามันก็มีเบอร์
ฮอดฤดูกาลเฮาก็เก็บเลยบ่
มันมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
อืม โอ้มีแต่หน่วยหน่วยงามๆ
อุ้ย ต้นจังดก
เออบ้านจานครับผมบ้านค้อบ้านจานอำเภอสามชัยครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เฮานะครับ เขา อ่าตั้งพี่เขาปลูก หมักท่านนมสดนะครับพุทรานมสดนะครับ จะเป็น ฤดูกาล ช่วงนี้ก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยวของหมักท่านนะครับ ผมพี่น้อง เจ้าของสวนเพิ่นอยู่ฝั่งพูนไกลๆพูนครับ เมืองแหนมีแต่ หน่วยงามๆครับพี่น้องเมืองแหน่เมืองไกลๆโอ้โหสวยมาก แม่นเมิดเลยครับ ปลูกหลายเทะเลครับนี่จักต้นนี่นะ สองร้อยห้าสิบต้นบ่ โอ้ เมืองแหนม ต้นหน่วยใหญ่ๆ อันนี้นี่ พ่อเก็บแล้วบ่ครับอันนี้ บ่ซ้ำนี้เนี่ยบ่ทันได้พ่อเก็บ
โอ้ซุ่มซุ่มหน่วยใหญ่มันก็มีหน่วยใหญ่
เขาเอิ้น เขาเอิ้นอันมักท่านอันพุทราอัน
พุทรานมสด
นมสดกับมันมันคือกันอยู่บ่กับกับอัน พุทราอีหยังก็สามฤดูอีหยังของเพิ่นน่ะ
บ่บ่
เออฤดูสามรสน่ะคนละแบบบ่ครับ อืม คนละแบบ คนละแบบเด้อพี่น้องนี่
สิมารับจ้างเก็บบักทันเนาะ
มึงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างในเบิ่ง ฮะ มันดกเบิดเด้นี่
สิมารับจ้างเก็บบักทัน
พอเขาเก็บแล้วเขาก็ตัดบ่ครับ
จ้ะ
พอเก็บแล้วเขาก็ตัดต้นออก ตัดต้นออก อีกจักเดือนจั่งสิได้ จั่งสิได้เก็บ
ห้าเดือน
อีกห้าเดือนกว่ามันจะเกิดขึ้นแม่นบ่ครับ แล้วเขาก็มา อืม
มาแต่งกิ่ง
มาแต่งกิ่งอีก อืม
เออเก็บไปเก็บไปกินเศษไม่ต้องเอา
เก็บเร็วบ่ได้ย้านถูกหนาม เราก็ต้องระวังนำเนาะ
โอ้ยปากปวดเลยเด้น
อืม
แม่น
เออ นี่ อุ้ย ดกคักเนาะ
งามบ่
งามครับ
หมากใสนี่
ส่ำนี้เรา เราพอดีเก็บบ่
นี่นี่นี่พอนี่พอนี่นี่นี่วิธีใส่
อันนี้พอดีเก็บ
อืมอืมพอดีเก็บนี่หางมันสิใสใส
อืม อันเขียวๆนี่
เอาไว้ซะก่อน
เอาไว้ซะก่อน
อืม
ทั้งหมดนี่เรา เราสามารถเก็บได้จักรุ่น อีกจักเดือน
มา นี่เก็บซุมือนี่มันสุกไปนำซุมือนี่นี่
เก็บซุมื้อ โอ้
มาเก็บทั่วแล้วเราก็วนไปวนมาอยู่นี่นะ
มันหมดเป็นมันอยู่บ่ครับ
เอามันก็เบิดเป็นว่าเด้หมากน้อยมันมันก็สิขึ้นบางเจ้ามันก็บ่มีหมากเด้
ติ ครับ
แล้วแต่ผู้ละคั่วได้บางคนก็หมากหมากบ่ดกเก็บเบิดแล้วก็มีบางคนนี่มันดกมันสิได้เก็บโดนอยู่นี่
อืม แล้วแต่
แล้วแต่ผู้
บ่ได้ว่าจักเดือนจักใดล่ะติ
บ่ก็แล้วแต่เออ
เก็บเบิดก็คือ ตัดต้นออก
ตัดต้นออก
ก็เตรียมมันก็เกิดใหม่
มันก็แตกแหนงใหม่มันก็มาเฮ็ดห่านใหม่
อืม ครับ
ถ้ามันนั่นน่ะเราก็เก็บเอาเบิดมันก็เลือกเอา
อืม นี่ครับ พี่น้องเบิ่งแหน่ คือบ่จ้างคนงานนะครับ
เดี๋ยวมันก็จ้างข่อยอยู่นี่เด้
ผู้เดียวนี่บ่
เออ
ป๊าด สองร้อยห้าสิบต้นว่าซั่น
เก็บวนอยู่นี่แหละเก็บไปเรื่อยๆมันบ่มีหม้องหม้องส่งบ่หลายเด้มันส่งออกบ่เบิดเราสิเก็บไปหยังกะดอกแนวกินกับข้าวบ่เป็นเฮ้
<laughs> เก็บเบิดมื้อครับ อ๋อ อืม ตลาด
ตลาด
ที่เพิ่นมารับนี่เพิ่นมาจากไส หรือว่าเราต้องไปส่งเพิ่นเองบ่ครับออเดอร์
บ่บ้านโพนบ้านโพนบ้านโพนไปส่งเขา
ไปส่งบ้านโพน
บ้านโพน
โอ๊ย มดกัด
ส่งบ้านโพน
อืม บ้านโพนครับ พี่น้อง เพิ่น เพิ่นสิมารับเอาแม่นบ่
ไปส่ง
โอ้ เพิ่น เราไปส่งไว้หั้น
เออส่งไว้หั้นเลย
มดกัด มดกัด
ได้เบิดเลย
นี่ครับ ส่ำนี้พอดีเก็บ
บ่ดีผู้ดีงาม
บ้านเรานี่เว้า เว้าผู้ไทยเนาะครับเนาะ
ว่าผู้ไทยล่ะหวา
เว้าผู้ไทยเนาะ พี่น้องบ้านเราเว้าผู้ไทยเด้อครับ เป็น
ไทยบรรจาน
มันเป็น เขาเอิ้นว่าเป็น
เพิงผู้ไทย
อืม ครับ
ไทยบ้านโพนไทยบ้านจานไทยบ้านหนองสางอันนี้นะไทยบ้านจาน
ครับ
เป็นมากระทัน
ครับ เป็นผลไม้ประจำอำเภอ ประจำหมู่บ้านบ่ครับ เป็นผลผลิต
จำตำบล
ประจำตำบลเด้เนาะครับ
หมู่บ้าน ปกติมันก็
พุทรานมสดเนาะ
ปกติมันก็
เขาเอิ้น
ดังจากบ้านโพน
ครับ
ขยายออกมา
เออเอาพี่น้อง ผู้ใดอยากได้อันมักทันเด้อครับ เด้อผู้ใดมาเล่นแถว
ฟัง ทักมาเด้อ
อ่า คอมเมนต์มาก็ได้ครับใต้คลิป
สวย
ส่งแบบใดนี่ฮึ คันเพิ่นมาซื้อเอาจั่งซี้กิโลบ่
ก็ ถุง
ถุงละ
ถุงละ
อืม
ส่งถุงละเท่าใดเพิ่น จากน้ำเพิ่นเด้อ
ถุงใหญ่ๆนะเนาะ
อืม ช่วงมันแพงก็แพงช่วงนี้มันก็บ่ปานใด มันมากระทันหลายแล้วช่วงมันออกมาใหม่มันถุงละสามร้อยบ่
ถุงละสามร้อย
เออส่งออกใหม่ๆเด้
อืม ช่วงนี้ก็
ไม่มันละอีหยังกะยากับมันหลายแล้วมันก็ธรรมดา
สองร้อยร้อยกว่าบาทช่วงนี้เนาะ
ประมาณนั้นค่ะ
ครับ
กัน
ผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้าน
จาน
อยู่บ้านจาน
ของแม่ลานนะคะ
อืมอำเภออำเภอสามชัย
สามใจเออ
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง
สวนแม่ลานมือบุญรัก ติดต่อได้
มาเก็บเอาอยู่สวนให้กินฟรี
อืม กินเลย
<laughs> กินกินแล้วจึงซื้อก็ได้ว่าซั่น
กินได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ อันนี้เพิ่นสิคัดเก็บมาแล้วแล้วก็เฮาเก็บเสร็จแล้วก็สิไปคัดอยู่
คัดกรอง
ทางเขาพุ่นเนาะครับเนาะ หม้องทางเขา
กรอง
ปุ้ยอยากให้เห็นพี่น้องเขามาเล่นมาเล่นนำสวนเพิ่นก็ได้ครับผมพี่น้อง เบิ่งเด้อสิย่างพาพี่น้องเบิ่งอัน มักทันนะครับ โอ้โห พุ่นน่ะ
ป้าป้า
อัน ทั้งพี่กินจน <laughs> ทั้งพี่
แม่ไปก่อนเด้อ
ทั้งพี่กินจนอิ่มแล้วพุ่นทั้งห่อพุ่นน่ะใส่เสื้อ <laughs>
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะ
บ้านก็ปลาม่วง มันปลาม่วงเขานี่ค่ะม่วงมันไม่อยู่โกงอยู่ไก่
เอาโอเคครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้นำเด้อครับผมเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กับพาพี่น้องเขาสวนนะครับบ่ได้เขาคอกหมูมื้อนี้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
มามา